จากโลกภูมิรัฐศาสตร์ครับเราเดินหน้าดูมาดูที่อุตสาหกรรมรถยนต์กันบ้างเราไปที่ญี่ปุ่นกันบ้างนะครับล่าสุดนี้ Toyota Motor Corporation บริษัทรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นและของโลกนะครับเปิดเผยเมื่อวานนี้บอกว่าบริษัทได้บรรลุข้อตกลงในการที่จะปรับขึ้นเงินเดือนพนักงานถือเป็นการปรับขึ้นค่าแรงที่ใหญ่ที่สุดของ Toyota ในรอบ 20 ปีแล้วนะครับการปรับขึ้นในครั้งนี้ครอบคลุมทั้งเงินเดือนขั้นต่ำนะครับแล้วก็โบนัสของตัวพนักงานด้วยรายงานบอกว่าความเคลื่อนไหวตรงนี้เป็นสัญญาณการเริ่มต้นของการผลักดันการเพิ่มค่าแรงของญี่ปุ่นหลังจากที่ธนาคารกลางของญี่ปุ่นก็คือ BOJ ต้องการหลักฐานเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของค่าแรงและเงินเฟ้อ ที่อาจจะนำไปสู่การปรับนโยบายก็ได้แถลงการของ Toyota Motor Corporation ระบุครับบอกว่า ได้บรรลุข้อตกลงกับสหภาพแรงงานที่จะเพิ่มค่าตอบแทนรวมถึงค่าแรงงานพื้นฐานและโบนัสในการเจรจารอบแรกกำหนดเส้นตายการสรุปผลเจรจาไว้ไม่เกินเดือนมีนาคม ความเคลื่อนไหวตรงนี้เป็นปีที่ 3 ติดต่อกันแล้วนะครับที่ทาง Toyota เองได้มีการปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของสหภาพแรงงานทั้งหมดเลยแถลงการของ TMC นะครับบอกว่าโบนัสประจำปี 2023 จะอยู่ที่ 6 เดือนแต่ไม่ได้แจกแจงรายละเอียดถึงเปอร์เซ็นต์การเพิ่มขึ้นของค่าจ้างของพนักงานซึ่งระบุเอาไว้นะครับในหลายประเภทแต่ย้ำว่าเป็นการปรับขึ้นค่าจ้างนะครับที่ใหญ่ที่สุดเลยในรอบ 20 ปีด้วยกันทีนี้ค่าแรงกับผลตอบแทนครับคือตัวเลขสำคัญเลยนะครับที่ BOJ ธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยนะครับต้องการที่จะดูนะครับว่าการเติบโตของค่าจ้างเนี่ยต้องแข็งแกร่งเพื่อย้ำให้มั่นใจนะครับว่าเศรษฐกิจของบ้านเขาจะเติบโตไปแข็งแกร่งและยั่งยืนตอนนี้ตัวเลขเงินเฟ้อญี่ปุ่นสูงกว่าเป้าหมายอยู่นะครับคือเกินกว่า 2% แต่ BOJ นะครับยังคงมุ่งเน้นที่จะดำเนินการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่เพื่อให้คนญี่ปุ่นมีเงินเดือนเอามาใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นก่อนหน้านี้ไม่นานครับทางด้านของฮารุฮิโกะคุโรดะผู้ว่าการของธนาคารกลางญี่ปุ่นคนปัจจุบันบอกว่าการเติบโตค่าจ้าง 3% เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อรองรับอัตราเงินเฟ้อให้คงที่ที่ 2% ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ